คำว่าราชบุตรเขยในอดีตจะเรียกว่าฟู่มา แต่ในสมัยราชวงศ์ชิงจะเรียกว่าเอ๋อฟู่ เอ๋อฟู่ก็มีหลายขั้นตามลำดับฐานันดรของเชื้อพระวงศ์ที่อภิเษกสมรสด้วย เชื้อพระวงศ์หญิงที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นกู้หลุนกงจู พระสวามีหรือราชบุตรเขยก็จะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นกู้หลุนเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่หนึ่งแห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าราชวงศ์ชายแมนจูชั้นกู้ซ่านเป้ยจือ แต่หากศักดิ์เดิมสูงกว่าให้ยึดถือศักดิ์ที่สูงกว่า หากเชื้อพระวงศ์หญิงมีฐานันดรศักดิ์เป็นเหอซั่วกงจู พระสวามีหรือราชบุตรเขยก็จะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นเหอซั่วเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่สองแห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าเชื้อพระวงศ์ชายชั้นเฟิ่งเอินเจิ้นกัวกง เชื้อพระวงศ์หญิงที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นจุ้นจู หรือเหอซั่วเก๋อเก๋อ พระสวามีหรือราชบุตรเขยจะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นจุ้นจู่เอ๋อฟู่ หรือเหอซั่วชินหวังเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่สามแห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าขุนนางขั้นที่หนึ่ง เชื้อพระวงศ์หญิงที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเซียนจู่ พระสวามีหรือราชบุตรเขยจะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นเซียนจู่เอ๋อฟู่ หรือตัวหลัวจุ้นหวังเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่สี่แห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าขุนนางขั้นที่สอง เชื้อพระวงศ์หญิงที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นจุ้นจุน พระสวามีหรือราชบุตรเขยจะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นจุ้นจุนเอ๋อฟู่ หรือตัวหลัวเป้ยเลอเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่ห้าแห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าขุนนางขั้นที่สาม เชื้อพระวงศ์หญิงที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเซียนจุน พระสวามีหรือราชบุตรเขยจะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นเซียนจุนเอ๋อฟู่ หรือกู้ซ่านเป้ยจื่อเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่หกแห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าขุนนางขั้นที่สี่ เชื้อพระวงศ์หญิงที่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเซี่ยงจุน อูผินเก๋อเก๋อ ลิ่วผินเก๋อเก๋อ พระสวามีหรือราชบุตรเขยจะได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นเซี่ยงจุนเอ๋อฟู่ ราชบุตรเขยชั้นที่เจ็ดแห่งราชวงศ์ชิง ศักดิ์เทียบเท่าขุนนางขั้นที่ห้า ส่วนราชบุตรเขยที่เป็นเชื้อพระวงศ์หากเป็นชาวมองโกที่มีฐานันดรศักดิ์ตั้งแต่ชินหวังไปจนถึงไท่จีจะได้รับฐานันดรศักดิ์สองชั้น คือเป็นทั้งเชื้อพระวงศ์มองโกและราชบุตรเขยแมนจู ราชบุตรเขยที่อภิเษกสมรสกับองค์หญิงจะมีอนุภรรยากี่คนก็ได้ แต่ห้ามนำเงินส่วนขององค์หญิงไปเลี้ยงอนุภรรยา เมื่อองค์หญิงสิ้นพระชนม์ ราชบุตรเขยก็ยังมีอนุภรรยาได้ แต่ห้ามแต่งภรรยาเอก หรือยกย่องขึ้นแทนที่องค์หญิงที่สิ้นพระชนม์ หากอภิเษกหรือยกย่องภรรยาขึ้นแทนองค์หญิงที่สิ้นพระชนม์ ความเป็นราชบุตรเขยก็จะสิ้นสุดลง ต้องถวายคืนฐานันดรศักดิ์หรือสิ่งของที่เคยได้รับ จักรพรรดิคังซี มีจักรพรรดินี พระมเหสี พระชายาและพระสนม รวม หกสิบห้า พระองค์ พระโอรส สามสิบห้า พระองค์ พระธิดา ยี่สิบ พระองค์ และพระธิดาบุญธรรม หนึ่ง พระองค์ องค์หญิงรอง กู้หลุนหลงเซียนกงจู่ พระธิดาลำดับที่สามในจักรพรรดิคังซี กับพระนางหลงเฟยจากสกุลหมาเจีย ประสูติในปีคังซีที่ สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ขณะประสูติ พระมารดามีตำแหน่งเป็นพระสนมชั้นสู้เฟย องค์หญิงหลงเซียน เป็นพระธิดาที่จักรพรรดิคังซีทรงรักและโปรดปรานมากที่สุด แต่องค์หญิงกลับไม่เป็นที่โปรดปรานของพระนางเซี่ยวจวงเหวินเนื่องจากมีหน้าตาคล้ายกับพระนางหลงเฟยพระมารดา ที่พระนางเซี่ยวจวงเหวินไม่ทรงโปรด ต่างกับพระนางเซี่ยวหุยจางฮองเฮา ที่เอ็นดูในความช่างออดอ้อนขององค์หญิง แม้แต่ขณะที่องค์หญิงทรงพระเยาว์ จักรพรรดิคังซี ยังทรงเสด็จไปหาพระธิดาด้วยพระองค์เองหลายครั้ง เผ่าปาหลิน เป็นเผ่าเล็กๆในแถบมองโกเลีย มีผู้ปกครองเผ่าสองคน คือตัวหลัวจุ้นหวังและกู้ซ่านเป้ยจือ ในปีคังซีที่ สิบเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ องค์หญิงห้าอาถู กู้หลุนสู้หุ้ยสร้างกงจู พระธิดาองค์ที่ห้าในจักรพรรดิหวงไท่จี กับพระนางเซี่ยวจวงเหวินฮองเฮา มีศักดิ์เป็นป้าของจักรพรรดิคังซี ได้เสกสมรสกับตัวรัวจุ้นหวัง ผู้นำแห่งเผ่าปาหลิน เมื่อองค์หญิงห้าอาถู เสด็จจากเผ่าปาหลินเข้าวังเพื่อเยี่ยมพระมารดา ทรงพาพระนัดดามาด้วยสองพระองค์ คือองค์ชายหน้ามู่ตาเคอ พระชนสาสิบสองปี และองค์ชายอูเอ๋อกุล พระชนสาสิบปี พระโอรสในองค์ชายเอ้อฉีเอ้อ ระหว่างที่องค์ชายอูเอ๋อกุลประทับในวังหลวง เกิดเหตุองค์หญิงหลงเซียน ทำองค์ชายได้รับบาดเจ็บ ขณะนั้นองค์หญิงพระชนสาเพียงเจ็ดปี พระนางเซี่ยวจวงเหวินทรงพิโรธมาก ถึงกับแช่งพระนัดดาคือองค์หญิงหลงเซียน ให้ได้อภิเษกสมรสกับเชื้อพระวงศ์ชั้นล่าง แต่จากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ทำให้องค์หญิงหลงเซียน และองค์ชายอูเอ๋อกุลสนิทสนมกัน หลังองค์หญิงห้าอาถูและพระนัดดาทั้งสองเสด็จกลับเผ่าปาหลิน องค์ชายอูเอ๋อกุลก็ขยันฝึกซ้อมอาวุธ เติบโตเป็นขุนศึกแห่งเผ่าปาหลิน ส่วนองค์หญิงหลงเซียนก็เติบโตมาอย่างสง่างาม สมกับเป็นสตรีเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ที่จักรพรรดิคังซีทรงรักและโปรดปราน พี่น้องทุกคนต่างก็เกรงกลัว แต่ก็ให้ความเคารพ เนื่องจากองค์หญิงทรงวางตัวดี ในปีคังซีที่ ยี่สิบเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เกิดศึกปะทะเกอเอ๋อตัน เป็นศึกที่สร้างชื่อให้กับองค์ชายอูเอ๋อกุน เกอเอ๋อตันนั้นพยายามเข้าแทรกแซงปัญหาของเผ่าต่างๆ เพื่อตีเอามาเป็นของตน เผ่าคาเอ๋อคา เป็นเผ่าแรกที่ถูกแทรกแซง ต้องมาขอความช่วยเหลือจากแมนจู กลายเป็นศึกปะทะเกอเอ๋อตัน เมื่อองค์ชายหน้ามูตาเคอได้ขึ้นเป็นปาหลินจุ้นหวังองค์ที่สาม จึงทรงรับสั่งให้องค์ชายอูเอ๋อกุ่นออกศึกแทน ตำนานของเผ่าปาหลิน เล่าว่าเมื่อจักรพรรดิคังซีเสด็จไปยังสนามรบ เห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ควบม้าบุกเข้าโจมตีกองทัพของเกอเอ๋อตัน จนแตกพ่ายถอยร่นออกไป ท่วงท่าสง่างามและความองอาจบนหลังม้า ในการนำกำลังพลเข้าจู่โจมข้าศึก ทำให้จักรพรรดิคังซีประทับใจ เมื่อพบว่าเป็นองค์ชายอูเอ๋อกุล พระนัดดาขององค์หญิงห้าโซ่หุย จักรพรรดิคังซี รับสั่งต่อเชื้อพระวงศ์ว่าจะให้รางวัลใหญ่ ถ้ามีใครไล่ตีเกอเอ๋อตัน ให้ถอยห่างไปจากเขตแดนได้อีกครั้ง องค์ชายอูเอ๋อกุล ใช้เวลาสองปีนำทัพปาหลิน บุกไล่จนเกอเอ๋อตันต้องขอสงบศึก หลังไล่เกอเอ๋อตันให้ถอยห่างออกไปจากเขตแดนได้ จักรพรรดิคังซียิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัยมาก เอ่ยชมองค์ชายอูเอ๋อกุลตลอดเวลา หลังเสด็จกลับถึงเมืองหลวง ก็เชิญเชื้อพระวงศ์มองโกผู้สวามิภักดิ์ทั้ง สี่สิบเก้า เผ่า เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองกับพระองค์ ศึกครั้งนั้นทำให้องค์ชายอูเอ๋อกุลมีผลงานโดดเด่น เมื่อจักรพรรดิคังซีให้องค์ชายเลือกรางวัลที่อยากได้ องค์ชายไม่ทรงทูลขอรางวัล แต่กลับขอให้ได้แต่งงานกับสตรีที่เป็นรักแรกในวัยเด็ก คือองค์หญิงหลงเซียน โดยรับปากว่าจะไม่มีหญิงอื่นนอกจากนาง และชัยชนะในศึกครั้งนี้ เขาขอมอบให้จักรพรรดิคังซี เพื่อให้ประจักษ์ในความสามารถว่าคู่ควรกับองค์หญิงจริงๆ ส่วนองค์หญิงหลงเซียน ทรงพึงพอใจในตัวองค์ชายอูเอ๋อกุ่นอยู่แล้ว จึงตอบตกลง องค์ชายอูเอ๋อกุ่น เป็นพระโอรสองค์ที่สองขององค์ชายเอ้อฉีเอ้อ ตัวหลัวจุ้นหวังแห่งเผ่าปาหลิน องค์ชายอูเอ๋อกุ่นเป็นเพียงไท่จีขั้นสอง หรือเชื้อพระวงศ์ชั้นล่างของเผ่า ตำแหน่งเหอซั่วกงจู่กับไท่จีขั้นสอง ห่างกันถึงเจ็ดชั้นยศ จึงแทบเทียบไม่ได้กับฐานันดรศักดิ์ขององค์หญิง ในฐานะธิดาของจักรพรรดิ ในปีคังซีที่ สามสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง จักรพรรดิคังซี พระราชทานฐานันดรศักดิ์องค์หญิงหลงเซียน เป็นเหอซั่วหลงเซียนกงจู สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงชั้นโทโดยสายพระโลหิต ผู้ซึ่งมากด้วยเกียรติยศยิ่ง ส่วนองค์ชายอูเอ๋อกุนได้รับแต่งตั้งเป็นเหอซัวเอ๋อฟู่ สมเด็จพระชามาดาโดยสายพระโลหิต เมื่อมีประกาศแต่งตั้ง อีกหกเดือนต่อมาพิธีอภิเษกสมรสก็ถูกจัดขึ้น จักรพรรดิคังซี ส่งช่างฝีมือไปยังเผ่าปาหลิน เพื่อสร้างพระตำหนักใหม่สำหรับองค์หญิงและราชบุตรเขย หลังอภิเษกสมรส องค์หญิงหลงเซียน ได้รับเรียกขานเป็นองค์หญิงรอง ส่วนองค์หญิงใหญ่ คือองค์หญิงฉุนสี่พระธิดาขององค์ชายฉางหนิง จากนั้นองค์หญิงหลงเซียนและพระสวามี ก็เสด็จไปประทับยังเผ่าปาหลิน ในพระตำหนักที่จักรพรรดิคังซีพระราชทาน ไม่นานองค์หญิงก็ประสูติพระธิดา องค์หญิงใหญ่เหอซัวเก๋อเก๋อ ในเวลานั้นเกอเอ๋อตันก็ยกทัพมาระรานอยู่ตลอดเวลา ราชบุตรเขยจึงต้องออกไปรบแทนองค์ชายหน้ามูตาเคอ ขณะทำศึก เกอเอ๋อตันใช้แผนนำสตรีมาบังหน้า เพื่อตีฝ่าวงล้อมหลบหนี โดยมีพระนางอนุตตราพระชายาเป็นผู้นำ ตาชิงนั้นถือว่าบุรุษย่อมไม่ทำร้ายสตรี แต่อยู่ๆ ก็มีคำสั่งให้ยิงธนูไปยังสตรีที่เป็นกันชนให้เกอเอ๋อตัน ธนูปักไปที่ร่างของพระชายาอนุตตราจนเสียชีวิต กล่าวกันว่าผู้ที่สั่งให้ยิงธนู คือองค์หญิงหลงเซียน จากนั้นไม่นานเกอเอ๋อตันก็เสียชีวิต ต่อมาองค์หญิงหลงเซียน ประสูติพระโอรสองค์ชายหลินมู่ปู้ ราชบุตรเขยรักองค์หญิงหลงเซียนและโอรสธิดาทั้งสองมาก จักรพรรดิคังซีมักรับสั่งให้ทั้งสองเข้าเฝ้าอยู่เสมอ ราชบุตรเขยนั้นต้องออกศึก หลังเสร็จศึกก็จะรีบตามไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิคังซี ในปีคังซีที่ สี่สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ องค์ชายหน้ามู่ตาเคอสิ้นพระชนม์โดยไม่มีโอรส องค์ชายอูเอ๋อกุ่นในฐานะพระอนุชา จึงได้ขึ้นเป็นตัวหลัวจุ้นหวังองค์ที่สี่แห่งเผ่าปาหลิน จักรพรรดิคังซีให้กำลังใจ พร้อมทั้งพระราชทานของขวัญ และขอบคุณที่ราชบุตรเขยคอยปกป้องชายแดน เมื่อองค์ชายอูเอ๋อกุ่นออกรบ หน้าที่ดูแลเผ่าจึงเป็นขององค์หญิงหลงเซียน และองค์หญิงหลงเซียนก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ในปีคังซีที่ สี่สิบเจ็ด ถึงปีคังซีที่ สี่สิบแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า องค์หญิงหลงเซียน ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นกู้หรุนหลงเซียนกงจู เจ้าฟ้าหญิงชั้นเอกแห่งแผ่นดิน ผู้ซึ่งทรงเกียรติยศอย่างยิ่ง ส่วนองค์ชายอูเอ๋อกุน ได้รับเลื่อนฐานันดรศักดิ์เป็นกู้หรุนเอ๋อฟู่ หรือพระชามาดาแห่งแผ่นดิน ในราชวงศ์ชิง กู้หรุนกงจู เป็นฐานันดรศักดิ์เฉพาะแด่พระธิดาของจักรพรรดิที่ประสูติจากจักรพรรดินี แต่ในรัชกาลคังซี ทรงถือว่าองค์หญิงเป็นพระธิดาเพียงองค์เดียว ตลอดรัชกาลของพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบเท่า ส่วนองค์ชายอูเอ๋อกุลถือเป็นราชบุตรเขยแห่งแผ่นดินองค์เดียวในรัชกาลคังซี หลังได้รับพระราชทานฐานันดรศักดิ์ ทั้งสองก็กลับไปยังเผ่าปาหลิน ใช้ชีวิตเช่นเดิม ราชบุตรเขยยังคงต้องออกรบ โดยมีองค์หญิงหรงเซี่ยนและองค์ชายปู้หลินพระโอรส ขี่ม้าแวะเวียนไปหา และให้กำลังใจพระสวามีที่สนามรบอยู่เสมอ ส่วนองค์หญิงใหญ่ พระธิดาขององค์หญิงหรงเซี่ยน พระชนษาสิบหกปี เสกสมรสกับองค์ชายเอียนหวง หรือสู้ชินหวังพระมาลาเหล็ก ในตำแหน่งพระชายาเอก ในปีคังซีที่ห้าสิบสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า มองโกประสบปัญหาขาดแคลนเสบียงอาหาร ทำให้เหล่าเชื้อพระวงศ์ต้องนำทรัพย์สินไปแลกเสบียง กระทั่งในปีคังซีที่ห้าสิบเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด มองโกส่งสารไปยังจักรพรรดิคังซี ขอให้ส่งเสบียงมาช่วยเหลือ จักรพรรดิคังซีจึงแต่งตั้งองค์ชายสิบสี่อินเจิ้ง นำทัพไปยังมองโกเพื่อสนับสนุนเสบียง ในปีคังซีที่ห้าสิบแปด เดือนห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า พระธิดาองค์รองขององค์ชายเก้าอินถัง ได้รับแต่งตั้งเป็นตัวหลัวเก๋อเก๋อ อภิเษกสมรสกับองค์ชายหลินมู่ปู้ ส่วนองค์ชายหลินมู่ปู้ ได้รับแต่งตั้งเป็นตัวหลัวเอ๋อฟู่ ตลอดช่วงปีคังซีที่ห้าสิบสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึงปีคังซีที่หกสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราชบุตรเขยอูเอ๋อกุล ต้องอยู่แต่ในสนามรบเพื่อรั้งทัพชายแดน โดยไม่ได้กลับไปยังเผ่าปาหลิน และในระยะหลังองค์หญิงก็ไม่สามารถเสด็จไปหาราชบุตรเขยได้ เนื่องจากเป็นศึกติดพันใกล้ทัพใหญ่ ทำให้กองทัพถูกตัดขาด ราชบุตรเขยโดนธนูยิงได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่ยอมกลับเผ่าปาหลิน เป็นเวลาเดียวกับที่พระมารดาของราชบุตรเขยสิ้นพระชน จักรพรรดิคังซีจึงต้องมีรับสั่งให้ราชบุตรเขยเสด็จกลับปาหลิน แต่ด้วยร่างกายที่บาดเจ็บจากการถูกธนูยิง และอ่อนล้าจากการสู้รบมาเป็นเวลานานหลายปี ทำให้ขยับร่างกายไม่ได้ ต้องส่งม้าเร็วแจ้งข่าวไปยังองค์หญิงหรงเซียน องค์หญิงจึงรีบเสด็จมาหาราชบุตรเขย ในระหว่างทางที่กำลังจะถึงเผ่าปาหลิน เมื่อทั้งสองพบหน้ากัน ราชบุตรเขยก็สิ้นพระชน องค์หญิงหรงเซียนเสียพระทัยมาก เมื่อจักรพรรดิคังซีทราบข่าวก็ถึงกับทรงประชวร ราชบุตรเขย สิ้นพระชนขณะพระชนษาห้าสิบเอ็ดปี หลังพระสวามีสิ้นพระชน องค์หญิงหรงเซียนก็ตรอมพระทัย และสิ้นพระชนในปียงเจิ้งที่หก เดือนสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด สิริพระชนษาห้าสิบหกปี พระศพของทั้งสอง ถูกฝังเคียงข้างกันบริเวณทุ่งหญ้าของเผ่าปาหลิน